นำทีมไปด้วยน้าสิงโตน้าออส
สวัสดีค่ะ
ละมุดฟิชชิ่ง
ไม้เกาะไม้ถึงเอามาปล่อยทิ้งไว้ที่เกาะ ทำเต็นท์กันก่อนนะครับ ของมาเยอะเลยวันนี้อยู่ได้เป็นปี บรรยากาศภายนอกครึ้มฟ้าครึ้มฝน อยู่กันที่แพไต่ช้าง บรรยากาศ
เรามาถอนได้
มาแล้วครับละมุดฟิชชิ่งน้าสิงห์น้าออส
นี่เลยบื้อตรงนี้ก็จอมป่าหมอ
เนี่ยครับ กำลังประกอบเบ็ดกันอยู่ แม่ครัวเราก็จะ
รับแล้ว
ของเลย
ทำข้าวซอยทางเหนือ
ทำเหล้า
ขำเหล้า มันขำเหล้ามันจะกินกินได้แต่ข้าวซอยนะครับ นี่ครับที่นอนหมายเกาะ หมายเกาะคือ หมายที่ถูกทิ้งตามลำพัง นี่ครับน้าเสมมือเน่า เสมหน่อไม้ลอยครับ เสมหน่อไม้ลอยครับวันนี้เขามาเขื่อนภูมิ เขาอ่านผิดครับ เขาเดินทางมาอำเภอทองผาภูมิเขาบอกว่าเขื่อนภูมิครับ พอดีเขาอ่านผิด
ว่ามันเอ็นดูมัน
นะ ห้ามว่ามันครับน้าสิงห์บอก
ขายมันอีกแล้ว
ขายมันอีกแล้วอายเขา นี่ครับ วันนี้ก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบคัน เอาให้หมายระเบิดไปเลยครับ ปลาจะระแวงเพราะสายเบ็ดนี่แหละครับ <laughs> ลองหมายใหม่เปิดหมายใหม่ของพี่ช้างเลยนะครับเนี่ย นี่ครับน้าเสม ประกอบเบ็ดอยู่นะครับ เสมหน่อไม้ลอยครับ ขณะที่เขา ไปเอาหน่อไม้ที่ป่าอีก เกาะหนึ่ง แพเกิดล่ม ลอยเต็มเรือ
อยู่ มาแล้วค่ะตัวแรกค่ะ มาเลยค่ะ ตัวแรกของคลิปนี้ ไม้เกาะ หมายถึงเอามาไว้เกาะ
นี่
พัตเตอร์
อย่ามาเขียนหมอตะกับว่ะ ไปไปกำกำก่อนดีๆพี่
เออ
เอาไป
เออพอเข้า
ได้ตั้งไว้อะ ตูบดีแต่เรามันได้ตั้งไว้เห็นไหม ว่าจะเป็นปลาอะไรครับ
อันอันเตียสิ ยังอันเตียนะนะ เดี๋ยว
เอามาพี่นี่
ประมาณนะ ป่าขึ้นก่อนเลย มาแล้วตำ
ได้ใหญ่ ได้ใหญ่
มาแล้วครับ
อุ้ย เย้ อีกาใหญ่ค่ะตัวแรกของวันนี้นะคะ
นี่ครับเนี่ย
ไม่ต่ำกว่ากิโลค่ะ
ปล่อยได้เลยนะ
สามโลสี่โล
สามโล
แล้วรุดพอดีป่ะ
ปลาเข้าแล้ว
รุดพอดีป่ะ
อันตีเพ่ได้หมดเลยเต็ม
ตัวแรกของพวกเรา แพ
หลังนี้ฮะข้อมึงเลย
โอ้ปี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 
เนี่ยเนี่ยตัวเปล่า
มีเรื่องมาขำแล้วกลัวมันรุดนี่
เอ้ยอาหารสูตรไหมว่ะ
หายไปไหนแล้วได้คุยกี่นอนจะให้
กระชังมากระชัง
ประมาณสามกิโลนะคะ
เสียมันก็ตัวสูงหมดเลยเสีย
ลูกได้ถึงหนุ่มคน
เออรอบนี้เต็มกล้องเลย
นี่หายหรือยังนี่
ถ่ายถ่ายแล้ว
ปล่อยมันปานโอ้ยจะไม่คิดจะรบหลุม
เดี๋ยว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  เป็นปลาอะไร โอ้ยอีกาอีกแล้วดำเลยมาเลยนะคะ
มาแล้วอีกา
อีกามาแล้ว
ยกเสียงเลย หมุนมูน
ไปบอกกัน ไปคนกันไปกันไป
อัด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 
มาแล้ว
มามา
หันตัวปะ
เบรกแว่นคันโกงทำไมมันแอดแอดอย่างเงี้ย เต็มเบ็ดทิ้งเต็มมากู้เบ็ด
โอ้ ตัวใหญ่มากเลยอะ เย้ เย้
มีสีมีสี กินเหมยปะกินเหมย
ปิดอะ
ข้ามเบิ้งมั่งไก่เต้าโลมไง
ปีไปหน้ากล้องกันเลยเหรอ
เจอสี่แยกใช่ไหมเลยไปอีกพี่ออสถ่ายด้วยเนี่ยพี่ออส
หน้ากล้องให้กับเราลองกันแล้ว
งานเดินออกมานะ เดินออกมารถกระบะใช่ไหม
เฮ้ยสิ เข้ามาแฮม นี่นะคะ อีกาตัวที่สองค่ะ ตัวใหญ่เลยนะคะ ประมาณ
อยู่ในซอย
กิโลไซส์
สี่โล
สี่โลประมาณสี่โลนะคะ โอเคค่ะอ่า
เด็ดเอาไปซะ เป็นเหมยละเป็นเหมยละ
คลิปนี้มันว่ะคลิปนี้มัน
แล้วรับเอาเครื่องนั่นลงเครื่องนี้ลงก็ เดี๋ยวเขาซีนาทีอ่ะ แล้วงาน เปิดพอ
น่าตากันเป็นตาเกียร์ลงหลายวิน การมันได้อยู่นี่เนาะ
แยกกันมันก็ต้องอีดเนี่ยไปเรื่อยๆกัน เอาเอามันสมองว่างๆเลย
แล้วเราตัดต่อเพื่อ ตัดไกลนี่ตก บอกนี้
ไก่ต้องล้อติ้งกำลองตุ้มกำผม มื้อเย็นสำหรับวันแรก สงสัยมันหมานตรงสวิง ก็ไม่เนาะ ต้องมาพูดจ๋าเขา มันให้หมานสวิง
ไหนอะ เข้าใจค่ะ
เอาเอาเอามือเขียววะเอาวะเอาวะ เจ้ามือเขียวเว้ยเจ้ามือเขียวเว้ย
เอาแล้วเว้ยเอาแล้ว
เอาเอาดูดูพี่เต้นมาบ่
นั่นอย่ามัว เอาแล้ว วันนี้นะคะนับเป็นการระเบิดเกาะ วันแรกค่ะตัวที่สามตัวที่สี่
ของบ้านพี่เบิร์ดสาม
ค่ะ สายเบ็ดค่ะ ปีสมาร์ทเดอลืมพอวิ่งหมอพี่สิงนะนั่นยำหัว เอาแล้ว วันนี้นะคะนับเป็นการระเบิดเกาะ วันแรกค่ะตัวที่สามตัวที่สี่ค่ะ ดูเบ็ดค่ะดูสายเบ็ดค่ะ โอ้โหดึงกินแรงมากเลย ดึงแรงมากเลยอ่ะ ไปไป ได้เหรอ <laughs> อยู่กันนะพี่ยอด ใส่ชูชีพเหรอชูชีพ เป้ใส่ชูชีพเหรอ ใส่ดีๆใส่ดีๆก่อนหน้ามันลึกขนาดเลยนะ ใส่มัดอันนี้ตัว วางขาหลอดวางขา
เดี๋ยวประดาน้ำก็ได้ลงแล้วนะ ลุ้นกันนะลุ้นหรอ
อีกากะเป้
เรื่องบอสวิ่งไปด้วย
สูบสุดแล้วดู ขาบแตก ขาบแตกหน่อยถ้าเป็นให้ได้นะ โอ้ย
แล้วพี่ออฟตักเลย พี่ออฟตัก เอา อันนี้ติ๊กจะได้เขาว่ากันเด้อ ติ๊กจะได้เขาว่ากัน
เอ้ามาได้สิกะ
เร็ว ดูสิกู้ภัยเลี้ยง สามนะ
อีกาหลังจากที่ไปเอา
อันนี้กระชังไม่ใจนะครับ
ในน้ำมา
เอออันนี้นะ
นะคะ เออ โอเคไซส์ประมาณกิโล
ห้ากิโลกว่า
ประมาณสามสามสี่โลกว่า
เออประมาณสามสี่โลกว่านะคะโอเค
จะเป็นการใส่ น้ำไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็รอให้มันน้ำแห้งไม่ต้องเปิด แก๊สเยอะนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องดูให้ดีๆเดี๋ยวกลัวน้ำจะแห้งเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ
กำลังก่อไฟ จะต้มไก่ดำ
หลามไก่
หลามไก่
นี่บรรยากาศ ภายในไม้เกาะ นี่เราก็ทำ ส้มตำ
หลามไก่ในกระบอกไม้ไผ่ เราจะทำเมนูหลามไก่ดำ เกษมกำลัง เอาไก่ยัดใส่กระบอกไม้ไผ่
ที่ทำไก่หลาม ตำน้ำพริก
โอ้ออกบ่เฮ้ย
โรตีซีอิ๊วอะไรหนึ่งใส่สักอย่างอะ
เดี๋ยว
อันนี้เราก็จะมา แกงหน่อไม้ตุบ แกงลวงนะเจ้า นะออสกำลัง จัดสถานที่ บรรยากาศยามเย็น ยามตะวันแรง ไก่ไม้แข็ง ดูหน้าตาของหลามไก่
ลมต้ม
เนี่ยเดี๋ยว ไปนอนวิน นี่ก็หลามไก่
หอมหอมว่ะ โอ้หอมมากเลยครับ
ออกวะ พี่
หอมมากเลย หน้าตาน่ากินในกระบอกไม้ไผ่ หอมผิวไม้ไผ่ เดี๋ยวเราก็จะจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางกันก่อนนะคะ ว่าอย่าให้ลมมาทางเราเลยนะคะ ตอนเช้าก็จุดไปรอบหนึ่งก่อนที่มานะคะ ตอนที่มา ปลาอะไร ปลากินตอนกลางคืนนะคะ
ปลาใหญ่
ปลาอะไรเนี่ย
กดเหลือง
กดค้างอยู่
เจ้าประจำของงานฝนตกครับกดเหลือง
เจ้าประเจ้าประจำมาแล้ว ปลากดค้างค่ะ กดเหลือง ไซส์โอ้ไซส์ใหญ่เหมือนกันนะโอ้ยตาแดงเลย
โอ้ ไซโล
ไซส์ประมาณ
แปดขีดเก้าขีด เอาบินน้องถ่ายรูปอะเราอะชอบถ่ายรูปกับปรากฏ เราอะตลอดเลยถ่ายรูปกับปรากฏ
เดี๋ยวขอคิดว่า
เป๊ะเป็นมาใส่หน้าหน้าหน้าจอนี่ครับ
โอ้ ค่ำมีลมปึ้งได้แล้วนี่ฝนจะมาแล้วพี่
ปื้อปรากฏมาใส่ใส่เดียวแล้วบ่
ไซส์ประมาณ โลปลายกะ ไซส์ประมาณโลโลกว่าเนาะ
ไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึง ก็จะประมาณ โล
เออ
โลนึง ถ้ามัน เอาอาหารออกจากท้องแล้วก็จะเหลือแปดขีด มันแอบกินเกินไป ม่วงมันจะเข้าปาก มาหูตัวเข้าเนี่ยเออ
เข้ากัน ที่มาไหน
เออ
บินเดี๋ยวยกมาหน้ากล้องกันเลย หัว
เดี๋ยวเลยของพอพิษก็
นี่ได้แล้วครับปรากฏ
โอเค
แสงแสงเดียว
ฮะ เออ
เออมาต่อมา
เอออยู่อยู่อยู่
อยู่
อยู่ไหม
อยู่อยู่อยู่
ต่อละ
เนี่ยเนี่ยออกแล้ว
นี่นะ มามามาถ้าขอติดปากถ้า ปรากฏมันฮุบไหนมันมา มา นี่อยู่ใกล้นะ เต้
ใส่ชูชีพด้วยนะใส่ดีๆนะเป๊ะ
โอ้เขาเต่า
ก็กดกินอีกแล้ว ตัวที่สองของคืนนี้นะคะหัวค่ำหลังจากที่ฝนตกปล่อยๆ แล้วเป้กำลังเอาเรือออกใส่ชูชีพด้วย
มาแล้วครับ มาแล้วถ้าป่ามันเข้าปากไปเจอนั่นนะ
กำลังเย่ออยู่นะคะดูคันเบ็ดค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรแต่คิดว่าน่าจะเป็นปลาปลาปลากดกดเหลืองนะคะ
ได้แล้วนะ
เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นปลาอะไรนะคะ
หมดละ
บรรยากาศตอนนี้ก็ลม ลมดีจริงๆ
นี่ไปพุ่นบ่มาเดี๋ยวผมอยู่ฮะ
พวกเราก็จะเตรียมแสงสว่างมาพร้อมเลยนะคะ โซลาร์เซลล์ สองดวง สว่างเลยค่ะ บินบินเอาชูชีพไปให้มันแล้ว เอาชูชีพไปให้มันแล้วเป้ฟังเตือใส่ชูชีพเอาไปชูชีพไปให้โค้ดนะก่อน เป้
ไป มีคนนะลูก
เป้มันวับลงหันนะ
เออนี่ผมมีวับนี่ผมมีโอ้นี่ออก
เอ้ เออบะเจียมเหมาะ
ต้นไม้นี่ออกนี่ผมมีวับ
เอาสบู่มาเนี่ย
ขึ้นเอาไป
โอ้
ปากกาปากกาเอามาแล้วเอามาสวิงจงมา
ปลาน่าจะเป็นปลาอีกานะคะ
มีมาก่อน มาก่อนผมกำลังดึงเรือมา มาเร็วมาเร็วมา
กินดีจริงๆค่ะ
บินบินมาให้เลย
อีกากนกินกินตอนกลางคืน
ไว้เลี้ยงให้ไต่ออด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ไต่ไต่ไต่ดึงไต่ นี่ผมอาบน้ำแล้วนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
งานกระทงแบบ
เป้ระวังมันมีวับลงหันอ่ะเป้
หูแล้ว
ใจก้อยๆ
มาอ่อนครับบินแจ้บินแจ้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 
อีกานะคะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นเย็น
แจ้มันมากับโตนะ
ใจเย็นเย็น เบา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 
แจ้แจ้แจ้ไว้เดี๋ยวพี่ว่า
เบาเบาโอ้ยมาต้องเรือ
เอา
โอ้ยใจเย็นใจเย็นมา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 ลูกมา เอาอันใหญ่มาแล้วเสมเอาอันใหญ่มาแล้วเอายาวๆมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ยไซส์ใหญ่
งานนี้นอนฟุกแต่ผมเปียกครับ นั่นเลย
สองสองคนละสองแต้ม
ไปถ่ายรูปเอาขึ้น
ห้าโลห้าโล เอาตัวนี้ไงวะ ใหญ่ใหญ่ตัวนี้
โอ้ใหญ่เนาะ
ตามไป
ไงไงวิ่งแซงเลย
แสงเหรอ
ตันปีหยัง มาเดี๋ยวถ่าย หกโล เอาเอา
เออนี่ไงเต้ย
ไหนก็
ใหญ่เนาะ
นี่มาแล้วกี่เปิดแล้ว
น้องเอาคลิปเปิดมาพอแล้วพอกี่กิโล
พี่สิงห์เอาพี่เขาบอกว่า
เป็นว่าหน้ากองนะครับเนี่ย
ปากสี
จาก
ขออุ้มงำเนี่ยนะ
ตอน
เออให้ไปสิงอุ้มหน่อย
เออพี่พี่สิงอุ้มมาพี่สิง
ได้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 
พี่
สิงอุ้มแล้วอุ้มใส่หน้ากล้องแล้วพี่สิง
กะได้
โอ้
โอ้ย
ยยายยายยาย
เอาเอา
รุดนะรุดนะ
รุดระวังรุดนะ
บอกไปเลยวิน
กิปเปอร์อยู่ไหนอ่ะ
หามาเจอใส่มันก็ได้ปะ
หลัก
ปะตอก สั้นตรงนี้ดังตาดเนาะ
หลักอาหาร
เดี๋ยวเราที่เปิดเอาไปเอาไปไกลๆบนบนบนได้อะ
ไข่นี่ไข่เห็นไข่ไตเรือแล้ว น้ำปักไต ปืนมีกระน้ำ
ไหนเบสเอาเบสหมุนเบส ขึ้นเลยเหรอ ออกละ ไหนจีบละ
ใส่นี่หมดเลยเนาะ
พี่สิงกีบแล้วอุ้มเลย
นั่นนี่เตอร์เตอร์นี่ไง
พี่สิงอุ้มเลย
คิดบุก
อันนี้นะสิงครับ ผลงานเบ็ดนะสิง
กี่ร้อยเลย
ได้กันทั่วหน้าครับ
โอ้โอ้
โอ้โห
จำตัวพี่ต้องเนี่ยพี่อุ้มมาใส่นี่เลย
ตักตัก ตัก
เหรอ
ไปมันเปื่อย ไปมันเปื่อย
เนาะ
ทรมานมันเนาะ
กินพอแล้วกี่โล ห้าโลเนี่ย
สี่ อ่ะหกโล
เร็ว โอเค อ่าไซส์สี่โล
ค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาดึกพอสมควรนะคะ เดี๋ยวพวกเราขอเวลาพักผ่อนนะคะ แล้วก็ พบเจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ วันนี้ก็ได้อีกาไป สี่ตัวนะคะ แล้วก็ปลาเล็ก อีกเยอะพอสมควรค่ะ เดี๋ยวไว้พบเจอกัน วันที่สองนะคะ สองของวันนี้นะคะ เวลาตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบบ่ายสามโมงนะคะ วันนี้หลังจากที่หลุดไปเกือบสี่ตัวนะคะ อ๋อเป็นอีกาค่ะ เอ้ยปลาหมอครับพี่
สั้นตัวนี้
อ๋อปลาหมอพัตเตอร์
แข็งเกินนะฮะ ผู้เสียดเกิน
นี่ค่ะ ไซส์ประมาณ เฮ้ย โลค่ะมีโล
เหลียวเลย เดี๋ยวพอเหี้ยเลยพอเสียมอาบน้ำกัน
ตัวอันดีมันตัววางสักอันหนึ่ง
เออปีปีไปเองเอาเราหลังเก่าหลังเก่า หลังเก่าหลังเก่าเอาแล้วเอาแล้วตัวเปิดห้องแน่ ตัวเปิดห้อง
ตอนนี้ปล่อยให้มันถึงนะ
ตัวเปิดห้อง บอกพี่สิงห์พี่สิงห์เนี่ยก็ได้มา
เอ๊ะเอ๊ะที่ละ
โอ้ตีเก่านะนี่
แล้วมีต้องส่งซิกกันหน่อยนะ ห้องดังพี่ออดได้ยิน
เงือมาเงือมา
แย่งกันค่ะ หลังจากที่นาฮดไป หั่นปลา เดี๋ยวนะคะแต่ไปดูกันนะคะว่าเป็นปลาอะไรนะคะ น้าออสกำลังไป คั่วป่าหมอตะกับ อีกามาอีกแล้ว
หลายวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกาไซส์ ไม่ใหญ่มากค่ะ ประมาณ สองโล
อันนี้น้องมัน
นี่ดู อันนี้น้องมัน
ปลาน้อง เออ
โอ้โห มาแล้วค่ะ กินตอนเย็นค่ะปลาที่นี่ไม้เกาะ
เปิ่นถึงซัวมีดกับน้องอันนี้กับซัวมีดกับป๋า
แพพี่ช้างนะคะ
ไซส์นี้ประมาณ
ขนาดนั้นเลยเนี่ย
สองโลถึงก็แย่งกันค่ะพี่สิงห์ว่าจะ ขอสักทีน้าออสก็ไม่ยอมเลยค่ะ โน่นนะคะ เมื่อกี้แกก็ไปทำ ปลาหมอตะกับไว้จะมาทอด ดีเอ้าปีเขาปีเวนมาเว้ยยอด ไซส์นี้ก็เป็นไซส์ประมาณกิโลนี่
โลกว่า
โลปลายเนาะโลกว่านะคะ ปลาอะไรไปนะพี่ ตะเพียนหางแดงค่ะ เพียนหางแดง โลปลายอะโลเราเนาะ ตะเพียน ไส้ไส้อะไรไป
ไฮโล
ไส้โลนะคะ
ปล่อยมันลอยพี่ได้เข้ามาต้อง อะไรล่ะเอาละเบ้ยงับงับมางับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่จ้าใหญ่จ้า
เอาเร็ว
มาเลยเป๊ะ
เอาเร็วมีไฟนะ
ตะเพียนจ้า
ตะเพียนค่ะ สุกเกษมเปรมปรีหลังจาก
ป่าน้ำเลิกทำงานนะ
มาถ่าย
ไม่
ถ่ายถ่ายถ่าย
ไม่ เกียร์วางบน
ตะเพียนเข้าค่ะตะเพียน
อันนี้ปีมัดมั้งก็ ปีมาตะกา
ใส่ประมาณ โลได้ก็เว้ย
โอ้ย
อาสุกเกษม
กลับเลยกลับเลย
ทิ้งนะกำวะ
เสมอันนี้มันมีกูลาบนะนี่เสมเออ ฝีมือครับ
มาเร็ว เออไทยกูไปอัด
โอ้แซ่บๆแน่
สุดยอดครับฝีมือ ใส่ช้างใส่ช้างจัดให้
ใครไม่ได้บ้างยกมือขึ้น
ช้างน้อยนี่ไว้เหรอ เอากระสังน้อยได้ไว้ครับ
ทริปนี้ก็ได้ปลา อีกาไปเจ็ดตัวนะคะ หลุดไปเยอะเหมือนกันค่ะ พวกเราก็จะกลับกันก่อนนะคะ แต่น้าเสมกับน้าออสเขาอยู่ต่ออีกหนึ่งวันนะคะ จะกลับวันพรุ่งนี้ ตอนสายๆนะคะ เดี๋ยวน้าออสเขาได้ปลายังไงจะอัปเดต อันนี้ก็เป็นปลาที่น้าออสเขาได้นะคะ ตกอีกวันหนึ่ง ก็ได้อีกาไป สี่ตัวค่ะ กับปลากระมังเล็กนะคะ ทริปนี้ก็จบ เท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพวกเรานะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ